วันนี้เรามาพบกับเจ้า Civic นะครับ FC ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาครับแค่ สี่แสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ สีดำครับ โรงงานเลยนะครับ กระจังหน้าครับ ไม่ลอกครับ โครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบใสๆเลยนะครับ สวยๆเลย รับประกันเลยครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพมาไม่เคยชนเลยนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ ผมพามาดูเมคอาร์ตนะครับ สักบานหนึ่งนะครับ ว่าเดิมยังไง โอ้ ดึงยากครับ สวยสวยสวยเลย นี่เรียงสวยนะครับ แบบนี้เลย เดิมจากโรงงานนะครับ เรามาดูท้ายนะครับของ Civic คันนี้นะครับ ท้ายกว้างขวางนะครับ วางสัมภาระได้นะครับ ลึกๆเลย มาดูน็อตนะครับ สักบานหนึ่ง นี่น็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับไม่มีไขเลย แบบนี้ ภายนอกนะครับ การันตีว่าสวยเลยครับ มา มาดูภายในกันต่อเลยครับ สภาพเบาะนะครับ สวยเลย สีดำอย่างนี้นะครับ ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็คอนโซลนะครับ ยังใหม่มาก สวยๆเลย เอาไปเลยนะครับ คันนี้ พวงมาลัยนะครับ เรามีมัลติฟังก์ชันมานะครับ พร้อมจอแบบหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ Civic เจ้าคันนี้อยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนปลายๆเองนะครับ ทักมาหาหนึ่งนะครับ ด้านหลังนั่งสบายนะครับ สามารถนั่งได้สามคนเลยนะครับ รู้สึกดีมากเลยนะครับ สภาพเบาะสวยมากนะครับ ไม่ไม่ไม่มีขาดนะครับ การันตีได้เลยนะครับ มาดูเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับ สวยเลย ดูเลยนะครับว่าสวยมากๆเลย ยังเดิมๆอยู่นะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีไม่ไขไม่มีรอยเลยนะครับ ยังเดิมๆอยู่ทุกอย่างนะครับสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ใครสนใจที่จะมาดูรถคันนี้นะครับ แวะเวียนมาหาหนึ่งที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้นะครับ ติดต่อได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ เซลล์หนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ